สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่รับชมทาง YouTube Channel ช่องมั่วไปเรื่อยของผมนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีมือถือเรือธงจากทาง Xiaomi นะครับ มาทำการนะครับติดตั้งนะครับ ยู ไอ MiUi สิบสาม นะครับของซึ่งเป็น ยู ไอ ของทาง Xiaomi นะครับที่ใช้ใน สาม รุ่นนะครับ ก็มี Xiaomi Redmi Poco นะครับ ก็เป็น ยู ไอ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ Xiaomi นะครับได้พัฒนาออกมาให้ใช้กันนะครับ ตอนนี้ ยังไม่มีให้อัปเดตเป็น Stable ทางการนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็น Official นะครับ จากทาง ROM ซี เอ็น ROM จีนนะครับ แล้วก็มีบางรุ่นนะครับที่ออกมาเป็นตัว ROM EU แล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะนำมาติดตั้ง นำ Mi สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ มาติดตั้ง ROM MiUi สิบสาม เวอร์ชัน EU มาให้รับชมกันนะครับ ก็วิธีการติดตั้งก็มีดังนี้นะครับ เข้ามาดูได้เลย แล้วก็ ทิ้งท้ายนะครับ ท้ายคลิปจะมีการเปรียบเทียบนะครับ ด้วย Mi สิบเอ็ด สอง เครื่องนะครับ เครื่องหนึ่งจะเป็น MiUi สิบสอง นะครับ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งจะเป็น MiUi สิบสาม นะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมวิธีการติดตั้งกันได้เลยครับ โอเค มาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับก็ให้เรานะ ดาวน์โหลดไฟล์ที่จะใช้ในการติดตั้งนะครับ ก็จะเป็น ตัวไฟล์ ROM นะครับ ก็เป็นชื่อว่า Xiaomi อี ยู Multi นะครับ Mi สิบเอ็ด วี สิบสาม นะครับจุดศูนย์จุดหกนะครับ แล้วก็ตามด้วยรหัส code name นะครับ แล้วก็ ด้วยใช้วิธีการแฟลชนะครับ เป็น Fast Boot นะครับ ก็คือแฟลชผ่าน Fast Boot นะครับ ก็จะเป็น วี สิบสาม นะครับ Android สิบสอง นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นมารันอยู่บนระบบของ Android สิบสอง ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็พี่ๆก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ในกลุ่มมหาลัย Custom ROM ของผมได้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่ดาวน์โหลดไฟล์ ROM มาเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ไฟล์ zip ตัวนี้มานะ เราก็ unpack ไฟล์ zip นะครับ extract ออกมานะครับ เดี๋ยวนี้ ออกมา อ่า ของผม extract เรียบร้อยแล้วก็จะ มาขั้นตอนต่อไปกันได้เลย ก็ให้เรานะครับ reboot มือถือมาที่โหมด fast boot นะครับ อ่า แบบนี้กดปุ่มลดเสียงนะครับตอนมีเครื่อง แล้วก็ คอมของเรานะครับที่แตกไฟล์ไว้รอนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นพอดีนะครับ อ่า โอเค แตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วพอดีเลย แล้วก็เข้าไปในตัวโฟลเดอร์ไฟล์นะครับ แล้วก็จะพบกับ ตัวไฟล์ bat นะครับ ที่เป็นตัวคำสั่งติดตั้งนะครับ ในนี้นะครับ มันจะมีให้เลือกนะครับ ก็คือ fast boot flash fast boot first install นะครับ ด้วยการล้างข้อมูลนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น fast boot update นะ เราจะใช้ตัวนี้ก่อน เพราะว่าเป็นการติดตั้งครั้งแรกนะครับ ก็เชื่อมต่อสาย ยู เอส บี นะครับ เข้ากับตัวมือถือนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ต่อเข้ากับคอม จากนั้นนะครับ ก็กดดับเบิลคลิกเลย แต่ว่ามันจะมีคอมบางเครื่องนะครับ ที่ยังไม่เคยลงโปรแกรมนะ ก็จะเข้าเข้าไปดูตรง Manage ก่อนนะนี้ อ่า แล้วก็จะมาดูตรง Device Manager นะครับ ถ้าคอมใครที่ยังไม่เคยติดตั้งโปรแกรมอะไรเลย มันจะไม่มีตัวนี้ Driver ตัวนี้ Android Bootloader Interface นะครับ ก็วิธีติดตั้งนะครับ ก็ให้เราไปติดตั้งโดยดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้มานะ มีอยู่ สอง ตัวนะครับ ที่เราต้องดาวน์โหลดมี Xiaomi นะครับ ยู เอส เอส บี นะครับ Driver นะครับ แบบนี้นะ เราต้องโหลดตัวนี้มานะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เอ ดี บี นะครับ Minimal นะครับ เอ ดี บี Minimal นะครับ โปรแกรมนี้ครับ ให้ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งในเครื่องนะครับ อ่า แบบนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้ ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ก็แค่ติดตั้งไม่ยากครับ กดโหลดไฟล์มาแล้วก็ติดตั้งได้เลย อ่า ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มแฟลชกันเลย ก็กดดับเบิลคลิกไปเลย เขาจะขึ้นหน้าต่าง command นะครับ ขึ้นมาให้มีตัวเลือกก็คือ y กับ no n นะครับ แล้วก็คือ y เท่ากับ yes n เท่ากับ no นะครับ ก็ y กด y นะครับ แล้วกดปุ่ม enter นะครับบนคีย์บอร์ด โอเค แล้วก็รอจนกว่ามือถือจะทำการแฟลชจนเสร็จสิ้นนะครับอ่ะก็เป็นอันติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มือถือก็จะทำการรอรีบูตตัวเองอยู่นะครับ อ่า ตอนนี้ก็บูตมาแล้วนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จอะเดี๋ยวหน้าต่างคอมมาเนี่ยมันจะปิดไปเองเลยนะขึ้นสัญลักษณ์ตัวนี้นะ ก็แสดงว่ากำลังโหลดรอมตัวใหม่อยู่นะ เดี๋ยวผมจะถอดสายโอเคครับ ตอนนี้ก็บูตมาที่โลโก้ MiUi สิบสาม แล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะตั้งค่าการใช้งานนะครับ ก็จะมีภาษาให้เลือกนะครับ ตัวนี้ก็จะคิดว่าเป็น ROM Global ก็ต้องมีภาษาไทยนะ อ่า มีนะครับภาษาไทย ก็กดติดตั้งไปได้เลย อันนี้ก็เป็นการลงครั้งแรกของผมนะครับ ก็จะยังไม่เคยทราบนะครับว่าก่อนนะครับว่ามีฟีเจอร์อะไรนะครับ ที่โดดเด่นบ้าง ก็จะมาดูไปพร้อมๆกันเลย ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเนี่ย กับ ยู ไอ ตัวใหม่ของ Xiaomi เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนะจะได้เห็นชัดๆขึ้น อ่าโอเค ก็บูตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แบตเตอรี่เพิ่มอีกห้าชิ้น โอเค รับทราบ อันดับแรกนะครับ ยู ไอ ก็มาด้วย ภาพพื้นหลังที่ ที่ไม่ได้เป็นแบบภาพภาพเคลื่อนไหวนะครับ แบบ Super Wallpaper แบบที่ผ่านมานะ ก็จะเป็น ยู ไอ แบบนิ่งไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะดูก่อนนะครับว่ามันจะเปลี่ยนได้ไหม อ่า ก็ยังมีโหมด Super Wallpaper ให้ให้เราเลือกเนาะ แล้วก็จะมีอะไร Motion Glass เหรอ อ๋อ รูปแบบก็ดูน่าสวยงาม น่าใช้เหมือนกันนะครับเนี่ย อ่า ผมจะลองเลือกตัวนี้ดู ก็จะเขาจะให้เลื่อน แบบนี้เหรอ อ่า ดาวน์โหลดดู ดูเรียบดูหรูนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่า อ่า ก็จะเป็นแบบเหมือนเหมือนเกรดพรีเมียมหน่อยประมาณนี้นะครับ แบบว่า ดูเรียบดูหรูนะครับ ดูมีราคานะครับ แบบนี้นะ ตัว ยู ไอ ก็จะมีเป็นลักษณะภาพเคลื่อนไหวอยู่บ้างนะครับ ตรงนี้ อ่า ก็จะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เห็นปะอ๋อ มันเคลื่อนไหวอยู่ครับ เล็กน้อย แล้วก็เวลาเปิดปิดหน้าจอใหม่อย่างเงี้ย เราเปิดมาเงี้ย มันก็จะเคลื่อนไหวหรือเปล่า อ่า มีเคลื่อนไหวอยู่ ก็ประมาณนี้นะ ผมจะเปลี่ยนขอเป็นแบบ ให้มันขับสีหน้าจอออกมาหน่อย จะได้ดูแบบ เด่นๆ พวกไอคอนต่างๆ มันดูเด่นชัดขึ้นนะ สีไหนนี่ อ่า สีฟ้า สีเขียวนะกัน ขอปิดจอแป๊บนึงนะ อ่า โอเค แบบนี้ โอเคครับ แล้วก็มาดูตัวอื่นกันบ้างนะครับ ก็ ตัวการแจ้งเตือนนะครับ ส่วนการแจ้งเตือนก็จะหน้าตาเหมือนๆกับตัว MiUi สิบสอง นะครับ ก็จะ มีเมนูฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ Wi-Fi ซิม แล้วก็การตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็จะเหมือนของเดิมนะครับ อันนี้จะมีแบบชาร์จไร้สายด้วยเหรอ เอ๊ะ มีชาร์จแบบไร้สาย ไม่สามารถใช้กับชาร์จไร้สายแบบ ย้อนกลับได้เมื่อแบบ อ๋อ มีแบบชาร์จไร้สายด้วยเหรอครับ ผมเคยเห็น แล้วก็มีตัวไหนอีกที่เพิ่มมา โหมดมืด แบบนี้นะ ใครที่ช่องต้องการอ่าโหมดมืดก็ดูเหมือนจะปรับปรุงให้ดีขึ้นมาแล้วนะครับ โดยแบบดำก็คือดำสนิทเลยนะ แบบอย่างนี้นะ โอเค แล้วก็จะมาดูในตัวตั้งค่านะครับ ตั้งค่านะครับก็จะ เดี๋ยวผมปิดโหมดมืดก่อน ตัวตั้งค่านะครับ ก็จะเปิดขึ้นมาก็จะพบกับเลยนะครับว่า เข้ามาตรงนี้นะ ตัวอุปกรณ์ของฉันนะครับ ก็คือจะแจ้งเตือนเป็นว่า Xiaomi อี ยู สิบสามจุดศูนย์จุดหก แล้วนะครับ โดย ตรงนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นโลโก้เวอร์ชันสิบสาม ดูสวยงามเลยนะครับ สิบสามจุดศูนย์จุดหก เสถียรนะครับแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้อุปกรณ์ device เป็น Mi สิบเอ็ด นะครับ อ่า ในนี้ก็จะแทบจะไม่แตกต่างอะไรมากนะครับ ก็จะมีแค่รูปร่างหน้าตาของตัวรูปตรงนี้นะครับ ที่เปลี่ยนไป แล้วก็ในตัวโหมดต่างตัวเลือกต่างๆนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะมีเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มีตัวไหนอีกตอนนี้ภาพพื้นหลังและการเป็นส่วนตัว ก็ตัวนี้ดูเหมือนจะแตกต่างออกมานะครับ อันนี้มีเอฟเฟกต์ fingerprint เอฟเฟกต์ fingerprint เอฟเฟกต์ตอนแบบ จับจออย่างนี้ อืม โอเคนะครับ ก็มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมานะครับ ในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็จะมีเสียงและการแตะโผล่ขึ้นมา ตัวนี้นะครับ แล้วก็คุณลักษณะพิเศษก็หน้าต่างลอย อ๋อ มีตัวหน้าต่างลอยขึ้นมาให้นะครับ ก็คือว่าจะเป็นแบบจอเล็กอะไรอย่างนี้เนาะ เปิดหน้าต่างลอย อ่ะ นี่ครับ เป็นหน้าต่างลอยประมาณนี้นะ แล้วก็ ย่อหน้าต่างลอย ก็จะย่อก็จะย่อประมาณนี้ อ๋อ แบบนี้นะครับ ก็เหมือนจะมีตัวเก่าก็น่าจะมีอยู่นะ วิดีโอ เข้ามาดูที่วิดีโอดีกว่า วิดีโอนะครับ ก็ดูว่าจะมีตัวไหนเพิ่มเติมหรือเปล่า โหมดโปรนะครับ ก็มีเหมือนเดิมนะ ผมมี Mi สิบเอ็ด อยู่นะ ก็เดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบให้ดู โอเคครับ ผมก็มี Mi สิบเอ็ด อยู่สองเครื่องนะครับ เป็นตัวเครื่องสเปคเดียวกันเลย ผมก็จะมา อ่า รีวิวความแตกต่างให้ดูนะครับ แล้วก็มาพูดวิเคราะห์ถึงความแตกต่างกันนะครับว่า MIUI สิบสอง กับ MIUI สิบสาม นั้นต่างกันยังไงบ้างนะ ก็จะมาให้ดูตรงที่การตั้งค่ากันก่อนเลย ตัวนี้จะเป็นแบบปัดขึ้น อ่ะ นี่นะครับ ฝั่ง ฝั่งซ้ายคือเป็น MIUI สิบสองจุดห้า นะครับ Global นะครับ ส่วนฝั่งขวาจะเป็น MIUI สิบสาม Xiaomi อี ยู นะครับ นี่ครับ ส่วนตัวสเปคต่างๆนั้นก็เหมือนกันนะครับ ในตัวหน้าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ดูทาง MiUi สิบสาม นะครับ จะให้ตัวฟอนต์ที่ค่อนข้างจะหนาใหญ่เด่นชัดกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองรีเครื่องให้ดูกันก่อน อ่า การรีตัวรีเครื่องอ่ะ ซี เอ็น มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ แต่เป็น Xiaomi อี ยู ที่เอา ซี เอ็น มาแปลงอีกทีหนึ่งประมาณนี้ เราจะรีเครื่องให้ดู หนึ่ง สอง สาม อ่า โอเค จะรีเครื่องให้ดูนะครับ มาดูกันนะครับว่าความเร็วในการรีบูตอุปกรณ์นะครับ ฝั่งไหนจะทำได้รวดเร็วกว่ากันเหมือนทาง สิบสอง จะทำได้ดีกว่านะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นทางฝั่ง MiUi สิบสอง นะครับ ที่ทำงานได้รวดเร็วกว่า โอเคครับ ตอนนี้ก็บูตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าทางหน้าตั้งค่าการใช้งานนะครับ ก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าอะไรที่แตกต่างกันบ้าง ศูนย์การแจ้งเตือนนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาถ้าไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับ ก็เหมือนเดิมกันเลย แต่ว่าอาจจะมีโหมดเพิ่มขึ้นมาครับ มีชาร์จไร้สาย อ๋อ มีเหมือนกันนะครับ ชาร์จไร้สาย เหมือนกันเลยไม่ได้มีเพิ่มมา ผมเข้าใจผิดของผมเอง แล้วก็การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าก็เหมือนจะมีโหมดทุกอย่างคล้ายๆกันเลยเนาะ มี Safety Emergency นะครับ คือโหมดอะไรเอ่ย อ๋อ เกี่ยวน่าจะเป็นพวกอะไรเกี่ยวกับการช่วยเหลืออะไรนะครับ แบบต่างๆ แล้วก็ที่หลายคนคาดหวังนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องกล้องนี่แหละ ก็จะเข้ามาดูกล้องนะ กล้องนะครับ ความคมชัดนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะ จะให้ดูใกล้ๆ อ่า ผมจะให้ดูรายละเอียดเหมือนทางคิดเหมือนผมไหม ผมว่าฝั่งซ้ายดูเหมือนจะชัดกว่านะ วิดีโอล่ะ <laughs> เกือบไปละใช่ครับ จริงๆด้วยนะ ดูตรงภาษา ก็ไม่ได้แตกต่างแตกต่างกันมากนะ ส่วนโหมด Pro ก็มีเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ โหมด เราจะไปดูตรง ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีโหมดอะไรเพิ่มเติมมาเลยนะ Super Moon ก็มีเหมือนเดิมลายน้ำเหมือนเดิม ก็เหมือนกันเลยครับ ทุกอย่างเหมือนกันเลย นี่แหละครับ ก็ตอนนี้อาจจะยังไม่มีอะไร อ่า ไม่แน่ รอบหน้าก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็ ยู ไอ มันจะดูโล่งๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีแอปประมาณนี้แหละ ถ้าพี่ๆคนไหนคิดว่ามันมีความต่างกันตรงไหนยังไงก็ทักมาบอกผมบ้างนะ แต่ผมก็แทบจะหาความแตกต่างจากเดิมได้ไม่ค่อยเยอะเลย ก็อาจจะต้องไปเปิดดูรีวิวของรุ่นอื่นๆที่ลง MIUI สิบสาม นะครับ แล้วก็ดูนะ ว่ามันมีต่างกันตรงไหนบ้าง อืม ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ใครชอบใครยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิป Channel อ่า ในช่องของผมด้วยให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ